สวัสดีปีใหม่ในวันที่สองครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวก คือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ บ่ได้หายไปไสเด้อพี่น้องป้องปาย มาคือเก่าคือเดิม มื้อวานบ่ได้อัดคลิป บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้มาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวที่ดีสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่คู่สู่คน เรื่องราวที่เว้าที่จากัน เป็นเรื่องราวความเป็นมาความเป็นไป เกี่ยวกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าล่ะพี่น้อง จากเด็กน้อยเงินร้อยสู่ธิดาเงินล้าน เส้นทางชีวิตของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปแม่นบ่พี่น้อง ความสำเร็จกว่าสิได้มา มันต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อ แรงกาย หยาดหยดน้ำตา หลากหลายเรื่องราวที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้รับผลกระทบ กว่าสิได้มาโด่งมาเด่นมาดังในระดับประเทศ ก้าวสู่ในระดับโลก เท่าซุมื้อนี้ นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าศึกษา น่าค้นคว้า น่าเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเขียนเป็นเรื่อง มาเป็นบทละคร ผมว่าสิได้เรื่องราวที่เป็นสิ่งที่เตือนจิต เป็นสิ่งที่เตือนใจ เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน สำหรับเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ปีใหม่นี้เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีที่งาม สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในปีนี้เริ่มต้นมาเดือนมกรา ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชื่นอกชื่นใจ เรื่องราวดีๆ เรื่องอีหยังพี่น้อง เรื่องของการทำบุญ ครอบครัวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิได้เฮ็ดบุญใหญ่ สิได้เฮ็ดทานใหญ่ เป็นมหาทานเป็นมหาบุญก็ว่าได้ เพราะงานที่จัดขึ้นวันที่ สิบสอง มกรานี่เป็นงานบุญล้วนๆ ด้วยจิตใจที่ใสบริสุทธิ์ ด้วยแรงศรัทธา ที่อยากจะสร้าง ที่อยากจะสนับสนุน ผู้ที่ยากไร้ ด้วยใจที่เมตตาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จังได้ตั้งกองทุนเพื่อผู้ยากไร้ ผู้ป่วยอนาถา ผู้ป่วยที่ทุกข์ยาก นี่นับว่าเป็นเด็กน้อยที่เกิดจากความกตัญญูโดยแท้ เป็นเด็กน้อยที่ไม่ลืมต้นกำเนิดของตัวเอง ตัวเองเติบโตมาอย่างไร หวนคิดหวนรำลึกอยู่สม่ำเสมอ โดยได้รับการสนับสนุน ได้รับการปรึกษาจากหลวงลุง คือพระอาจารย์ปลัดบุญหนุน เจ้าวาดวัดหนองคู เป็นผู้ให้คำปรึกษา กิตติมศักดิ์ก็ว่าได้ เป็นผู้ที่สนับสนุนอีหล่าน้อยในทางที่ดีอย่างสม่ำเสมอ ถ้าบ่มีพระครูปลัดนี่ หรือหลวงลุงปลัดบุญหนุนนี่ มาซอยเกื้อมาซอยหนุน ส่วนหนึ่งอีหล่าน้อยก็สิบ่มาถึงมื้อนี้ อาจสิเป็นไปได้ ด้วยแรงรัก ด้วยการผลักดัน อีกหลายๆคน อีกหลายๆฝ่าย ที่ทำให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้เจริญเติบโต ได้มีความก้าวหน้าทางด้านการแสดง ทางด้านเพลง ทางด้านหมอร้อง หมอลำ โดยมีต้นทุนหลักก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเบื้องลึกก็คือบอสโจยมนินทร์ ผู้ที่สร้างผู้ที่ผลักดัน ให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้มาสู่สายตามิตรรักแฟนเพลง จากเด็กน้อยที่ธรรมดาธรรมดา แทบสิบ่มีไผฮู้จัก จนมากลายเป็นธิดาลำเพลินเงินล้าน ดังไกลไปในระดับโลก ด้วยความรัก ด้วยความศรัทธาในอาชีพที่ตัวเองรัก ในอาชีพที่ตัวเองชอบ ผู้ผลักดันกะผลักดันอย่างเต็มที่ ได้เพชรดี เพชรเม็ดงาม ถูกต้องตามลักษณะแล้ว นับว่าเป็นมงคลอันดีอย่างยิ่ง สำหรับเพชรอย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ปีใหม่ปีนี้ขออวยพรให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่ดีมีสุข สมบูรณ์พูนสุข มั่งมีศรีสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป อี พี นี้มาฝากมาต้อนอวยพรปีใหม่สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ซอยชม ซอยเชียร์ ซอยแชร์ ซอยซอยกัน อี พี นี้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกัน อี พี หน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ สิมีเรื่องราวอิหยังมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีก ก็ติดตามกันต่อไป ช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวก อยู่ดีมีสุข สมบูรณ์พูนสุข มั่งมีศรีสุข สู่คู่สู่คน สวัสดีครับผม